ประกาศข่าวดีมีลูกคนที่สอง หลังลุ้นมานานริต้า ศรีริต้าพร้อมสามีกรณ์ ณรงค์เดช ประกาศข่าวดีว่าตอนนี้กำลังมีทายาทคนที่สองมีน้องให้น้องกวินแล้ว ล่าสุดริต้าจัดกิจกรรมจิบน้ำชาการกุศล Moment of Hope สานต่อสะพานบุญปี สอง เพื่อระดมทุนช่วยเหลือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ต่อเด็กและผู้หญิงไร้รัฐไร้สัญชาติในประเทศไทยที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นกงกรเผยเริ่มจาก ตอนนี้กี่สัปดาห์แล้ว กรอันนี้สินแสยังไม่ให้บอก สมการรอคอยเลย กรสมมากเพราะรอมานานมากครับตอนนี้กวินสามขวบครึ่ง ข่าวดีนี้ทราบนานหรือยัง กรสักพักหนึ่งครับ คุณแม่เป็นยังไงบ้าง ริต้ารู้สึกตื่นเต้นมากๆลุ้นมากคือไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมจะมาได้หรือเปล่าหรือว่ากวินจะได้มีน้องหรือเปล่าลุ้นเหมือนผู้หญิงทั่วไปลุ้นเลยค่ะรู้สึกโชคดีมากที่เขามา โมเมนต์ตอนรู้เป็นยังไงบ้าง กรดีใจริต้าดีใจน้ำตาไหลเลยดีกว่าพูดความจริงคือร้องไห้ออกมาเลยคือกอดกันร้องไห้เลยดีใจมากๆตอนนี้มีอาการแพ้ไหม ริต้า ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้มากค่ะไม่ถึงขั้นอ้วกมีมึนหัวเวียนหัว เพลีย กรคนที่แพ้คือผมเองยิ้มกินเยอะมากหิวตลอดเวลาแล้วน้ำหนักไม่เคยถึงเจ็ดสิบตอนนี้ทะลุไปแล้ว ริต้าเหมือนแพ้ท้องแทนหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ หลายคนก็ลุ้นว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย กรจริงๆเราก็ลุ้นอยู่นะยังเห็นไม่ชัดเราก็ยังไม่รู้ มีคนอยากเห็นลูกสาวริต้าก่อน ริต้าแล้วแต่ดวงโชคชะตาฟ้าลิขิตไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายเราก็แฮปปี้หมดเลยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ลูกแฝดเลยด้วยไหม ริต้าหัวเราะให้คุณกรตอบ กรคิดว่าน่าจะหนึ่งครับริต้าคือจะบอกว่าครั้งนี้เราปรึกษาคุณหมอแต่ว่าเราไม่ได้ใช้วิธีการคุณหมอเขามาเองตามธรรมชาติเลยค่ะเขาเลือกของเขาเองว่าจะมาก่อน น้องกวินพอรู้ว่าจะมีน้องเป็นยังไงบ้าง กรกวินตลกมากตอนแรกเรารู้แล้วก็ค่อยๆบอกเขาแบบซอฟๆถามเขาว่าอยากมีน้องไหมแล้วคำตอบแรกเขาบอกว่าเขาไม่อยากมีเขาบอกมีเพื่อนเยอะแล้ว ริต้าเขาเหมือนยังไม่เข้าใจค่ะแต่พอบอกว่าเหมือนพี่พัดพี่พิมพ์ มีมาเล่นกับท้องหรือยัง ริต้าตลอดเวลาเลยค่ะช่วงนี้กวินจะอ่อนโยนคิสพุงหมามิคิสน้องตอนนี้น้องจะตัวเท่าไหร่แล้วน้องจะออกเมื่อไหร่เริ่มถามแล้ว ตอนนี้ริต้าต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง ริต้าก็บำรุงจะบอกว่าคุณกรณ์มีวิตามินมาตั้งแต่เช้าถึงเย็นดูแลริต้าอย่างดีมากๆครั้งแรกคุณกรณ์จะคอยประคองกังวลครั้งนี้เต็มที่เลย ริต้าคิดว่ามีอะไรเปลี่ยนไปไหมจากครั้งแรก ริต้ามีค่ะแต่ว่าเราศึกษาก็จะมีความเข้าใจว่าคนท้องไม่ใช่คนป่วยนะสามารถทำอะไรได้ถ้าเกิดร่างกายเราแข็งแรงไม่ได้เป็นโรคอะไรก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติแต่ก็ระวังนิดหนึ่ง ความตื่นเต้นมันระดับไหน ริต้ามากเลยค่ะทุกครั้งที่ไปอัลตราซาวด์ก็จะแบบหน้าเหมือนใครขอให้คนนี้หน้าเหมือนริต้าหัวเราะ ก่อนเพราะคนแรกเหมือนผมไปแล้ว ดูแลเป็นพิเศษเลยไหม กรณ์คือจริงๆก็จะดูแลแต่ก็จะสบายใจขึ้น ตอนกวินเรามือใหม่ก็จะมีความวิตกกังวลเยอะทุกวันนี้ก็จะชิลขึ้นเพราะเราผ่านมาแล้ว ภรรยาเราก็สตรองมาก กรณ์ใช่ครับเขาก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ได้คิดชื่อเผื่อไว้หรือยัง กรณ์ยังไม่ได้คิดครับยังไม่รู้ว่าจะเกิดวันอะไร ต้องรอดูฤกษ์ก่อน กรณ์ใช่ครับเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนแล้วไม่ได้ใช้ชื่อนั้น คนมาร่วมยินดีเยอะเลย ริต้าต้องขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคำยินดีเลยค่ะ ตั้งใจว่าจะมีกี่คนดี กรณ์จริงๆไม่ได้ตั้งเลยครับแต่ว่าอย่างน้อยให้เขามีพี่น้องหนึ่งคนหลังจากนี้ก็เดี๋ยวต้องดูอีกที ริต้าริต้าว่าพอแล้วแหละค่ะ มันเหนื่อยใช่ไหม ริต้าค่ะใช่ค่ะ มองภาพตัวเองเป็นพ่อแม่ลูกสองไว้ยังไงบ้าง ริต้ายังนึกภาพไม่ออกเลยเอาจริงๆยังไม่ได้เตรียมอะไรมากมายเลยค่ะเดี๋ยวต้องไปขอคำแนะนำจากเพื่อนๆว่าเป็นยังไงถามว่า จะได้เจอหน้าน้องตอนไหนไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้าค่ะรอลุ้นอยู่ค่ะ